สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 นะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ก็มาพบกับคุณครูขวัญนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การกำเนิดอาณาจักรอยุธยาค่ะ อาณาจักรอยุธยาเป็นอาณาจักรแห่งแรกของราชธานีไทย โดยผู้ก่อตั้งคือพระเจ้าอู่ทอง ภาพที่นักเรียนเห็นคือ แผนที่แสดงอาณาเขตของอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยาสถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1893 ปัจจัยที่ส่งผลให้กรุงศรีอยุธยาถือกำเนิดขึ้นคือ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการตั้งถิ่นฐาน บวกกับผู้นำที่มีความสามารถ สำหรับใบงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 2 เรื่องกำเนิดอาณาจักรอยุธยาของวันที่ 15 พฤศจิกายน ผู้ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีคือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง เป็นกษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และมีการปกครองรวมทั้งสิ้น 33 พระองค์ เป็นระยะเวลา 417 ปี พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการสงคราม และมีความสามารถในการปกครอง อีกทั้งยังส่งเสริมด้านค้าขายให้กับกรุงศรีอยุธยา จึงทำให้กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองมาก ให้นักเรียนตอบคำถามลงไปในใบงานได้เลยนะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ